สวัสดีค่ะสวัสดีสมาชิก f อเปิ้ลมังราดทุกท่านนะคะสวัสดีค่ำคืนวันอังคารที่24 e พฤษภาคม2565ค่ะ ติดตามนะคะและเป็นกำลังใจให้แอดขอให้สมาชิกทุกท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะคืนนี้แอปเปิลจะมาให้แนวทางหุ้นสามลัตด,ดาวจรค่ะหุ้นสามลัตด,ดาวจรคืนนี้เราไปเริ่มกันที่หุ้นรัสเซียค่ะหุ้นรัสเซียคืนนี้แอปเปิลให้รูดเจ็ดค่ะแอปเปิลให้รูดเจ็ดค่ะเจาะเม็ดเดียวให้เจ็ดศูนย์ค่ะเจาะเม็ดเดียวให้เจ็ดศูนย์ค่ะ ไปกันต่อเลยนะคะที่หุ้นอังกฤษค่ะหุ้นอังกฤษคืนนี้แอดเปิลให้รูด4ค่ะแอดเปิลให้รูด4ค่ะเจาะเม็ดเดียวให้สี่ศู์ค่ะเจาะเม็ดเดียวให้40ค่ะไปกันต่อเลยนะคะที่หุ้นเยอรมันค่ะหุ้นเยอรมันคืนนี้แอดเปิลให้รูด4ค่ะแอดเปิลให้รูด4ค่ะเจาะเม็ดเดียวให้47ค่ะ เจาะเม็ดเดียวให้47ค่ะไปกันต่อเลยนะคะที่หุ้นดาวโจนค่ะหุ้นดาวโจนประจำเช้าวันที่25พฤษภาค,คม2565ค่ะแอปเปิลให้ลูด7ค่ะแอปเปิลให้ลูด7ค่ะเจาะเม็ดเดียวให้75ค่ะเจาะเม็ดเดียวให้75ค่ะ สมาชิกท่านไหนสนใจอยากเข้ากลุ่มหุ้น VIP รอบโลกให้ทักชัดมาได้นะคะที่ Facebook เปิ้ลมืองลาดค่ะคืนนี้แอดเปิ้ลขอให้สมาชิกทุกท่านรวยรวยเฮงเฮงปังๆมีตังไทยกันทุกท่านนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ